ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เปลี่ยนสถานที่นิดนึงนะคะ ระหว่างที่เรารอให้คุณลูกงีบในรถแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็จะมาเมาส์มอยกันเนาะ มีคนถามมายนะคะ เข้ามาว่าแบบพี่มาย พี่มายกิน BBPlus แล้ว พี่มายรู้สึกไม่เหนื่อยจริงๆหรอ สำหรับบางคนเนาะที่แบบไม่ว่าจะเลี้ยงลูกอะค่ะ หรือว่าทำงานบ้าน หรือไม่ก็ทำกิจกรรมอะไรแบบเดินเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะทำให้รู้สึกเหนื่อยง่ายใช่ไหมคะ อันเนี้ยมายต้องขอบอกเลยค่ะว่าการที่มายกิน BBPlus ตัวนี้นะคะ ช่วยได้จริงค่ะ เพราะว่าในอาหารเสริมตัวนี้นะคะ ทุกคนจะช่วยให้สารเซโรโทนินน่ะอยู่ในร่างกายของเราได้นานนะคะ แล้วก็เจ้าสารเซโรโทนินตัวนี้ค่ะ ก็จะมีผลในการทำงานด้านจิตใจหรือว่าด้านร่างกายของเราค่ะ ส่งผลให้เรารู้สึก fresh รู้สึก happy อันนี้เรื่องจริงเลยนะคะ แล้วเซโรโทนินได้มาจากไหนใช่ไหมคะ เซโรโทนินตัวนี้ค่ะ ก็คือได้มาจากการที่เรากินโปรตีนในแต่ละวันนั่นเองค่ะ ทุกคนลองสังเกตดูสิคะ เราจะรู้สึก happy มาก ถ้าสมมติว่าเราได้กินอะไรสักอย่างใช่ไหมคะ กระบวนการนี้ค่ะ ก็เช่นเดียวกันเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การที่เราจะเลี้ยงลูกให้รู้สึก happy ให้รู้สึกมีความสุขอ่ะ มันไม่ได้มี BBPlus อะค่ะ เป็นส่วนช่วยเพียงอย่างเดียวเนาะ การที่เราจะเลี้ยงลูกให้มีความสุขอะค่ะ ไมค์ก็จะมี 10 ทริคที่ไมค์ทำเป็นประจำเนาะ วันนี้นะคะ ไมค์ก็ขออนุญาตเอามาแชร์เนาะ ก็คือ การที่เราได้ให้ลูกเป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็ยอมรับในตัวตนของลูกค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อเราสัญญาอะไรกับลูกไว้ค่ะ ก็คือให้เราทำให้ได้นะคะ ยอมรับในความผิดพลาดของลูกเมื่อเกิดขึ้นค่ะ และให้คุณแม่ๆนะคะ เข้าใจธรรมชาติของลูกค่ะ มีความยุติธรรมนะคะ ให้ลูกแต่ละคนอย่างเท่าเทียมกันค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ก็คือไม่สปอยลูกจนเกินไปนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ก็คือคุณแม่ๆอย่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลในการเลี้ยงลูกค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ไม่คาดหวังหรือกดดันกับลูกมากเกินไปค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ อย่าลืมนะคะว่าชีวิตเป็นของลูกไม่ใช่ของเราค่ะ และนี่ก็คือ 10 ทริคง่ายๆนะคะ ที่จะช่วยให้เราอะค่ะเลี้ยงลูกได้อย่างมีความสุขมากขึ้นเนาะ เราจะรู้สึกแฮปปี้ทั้งคุณแม่และคุณลูกค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับการรับชมเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย